เราไม่ใช่คนพื้นที่แล้วเราไม่เคยไป เราไม่เคยรู้เรื่อง ไม่เคยเห็นนะคะก็เป็นครั้งแรกที่ไป ถ้าปัจจุบันเนี้ยนักศึกษาก็เข้า Google ได้สบายมากเวลาไปนะ แต่นี่สมัยก่อนเนี่ย ถนนหนทางไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำมีอยู่จุดเดียวอีตรงอำเภอบ้านโป่งข้ามไปอีกซีกหนึ่ง ซึ่งจะไปวัดม่วงนะอันนั้นน่ะ ไปแล้วก็ไปดูแล้วก็ไปทำ การศึกษาเรื่องชุมชนวัดม่วงเนี่ยเหตุมันมาจากมหาลัยศิลปากร นะจะจัดทำพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วง นะที่วัดม่วงอ่ะอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะซึ่งวัดนี้ก็ติดแม่น้ำแม่กลองนะคะ ก็เลยระดมนักวิชาการ ในมหาลัยนะคะโดยเฉพาะคณะโบราณคดีเนี่ยให้ศึกษา หลายๆด้านเลย เพื่อจะเอาข้อมูลมาทำพิพิธภัณฑ์ พื้นบ้านวัดม่วง ซึ่งเป็น มอญนะคะถือว่าเป็นตัวแทนของมอญลุ่มน้ำแม่กลอง พอดีครูก็ไปรับอาสาทำประวัติศาสตร์นะคะวิธีการศึกษาก็คือจริงๆแล้วมันตามปกติเนี่ยมันก็ต้องอ่านเอกสารนะทั้งหมดก่อนศึกษาพื้นที่เนี้ย แล้วก็ ดูว่ามันเป็นยังไง แต่พื้นที่เนี้ยอ่านแล้วก็ข้อมูลด้านตรงนี้มันก็มีไม่มากนะคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยเอาไงก็สู้ลงไม่ได้ลงไปแล้วก็ค่อยหาหลักฐานท้องถิ่นนะคะแล้วก็ดูเอกสารที่กองจดหมายเหตุมีไหมที่เกี่ยวกับพื้นที่นี้อะไรอย่างเงี้ย เอกสารที่กองจดหมายเหตุมันก็พอมีเรื่องแผนที่นะแผนที่เรื่องชุมชน ลุ่มน้ำแม่กลองอะไรเนี่ยมีโดยเฉพาะแผนที่ช่วงสมัยกันที่6มันก็จะเห็นถ้าเจาะไอ้ตรงบ้านโป่งถึงโพธารามลงไปเนี่ยมันก็จะเห็นแผนที่ในสมัยรัชกาลที่เห็นวัดต่างๆเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วเราก็เอาแผนที่ปัจจุบันมาด้วยแผนที่ปัจจุบันของแผนที่ช่วงแผนที่ของทหารก็เหมือนกันนะมันจะมีอดีตหน่อยนึง เราก็เลยใช้วิธีขับรถ นะเลียบสมัยก่อนถนนไม่ดีแต่มันจะมีคันดินเนี่ยซึ่งเขาเอาไว้ กั้นแม่น้ำสมัยก่อนยังไม่มีเขื่อนกั้นแม่น้ำแล้วก็ตอนหลังเขาก็ตบๆไอ้คันดินตรงนี้เหมือนเป็นถนนทั้งสองซีกอะสองฝั่งแม่น้ำอะครูก็เอารถวิ่งเมื่อก่อนก็สวนกันไม่ค่อยได้ก็วิ่งดู ปรากฏพอวิ่งดูเสร็จครูก็ตั้งแต่บ้านโป่งก็ไล่ลงไปนะก็เจอวัดไทยมั่งวัดมอญ นะมีวัดลาวบ้าง ปรากฏว่า มีศาลเจ้าจีนบ้างเพราะนั้นเราก็เห็นว่าศูนย์กลางชุมชนไทยก็มี แล้วก็มอญแล้วก็ลาวแล้วก็จีนอยู่ตรงนี้ แต่พอสำรวจตั้งแต่บ้านโป่งถึงโพธารามทั้งสองซีกแล้วปรากฏว่าวัดมอญเยอะมากริมน้ำเนี่ย นะคะประมาณ20กว่าวัดนะคะซึ่งจริงๆแล้วตกใจอะเอ๊ะอ้าวมอญกระจุกตัวกันอยู่แถวนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราตื่นเต้นนะว่า ทำไมตรงนี้มอญเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเราก็เลยเรียกว่ามอญถ้ามอญลุ่มน้ำแม่กลองเนี่ยมันก็สมควรตั้งชื่อตรงนี้นะคะเพราะว่ามันเยอะมากเลยอยู่กระจุกตัวอยู่ตรงนี้นะคะ
เข้ามาเริ่มก็คืออาจารย์เข้ามาศึกษาข้อมูลคือมองระยะไกลก่อนยังไม่ได้เข้าใกล้ ก็เห็นอาจารย์ท่านมาศึกษาข้อมูลเข้าชุมชนอะไรเนี้ยก็คือ เป็นภาพที่ติดตา อาจารย์จะกระฉับกระเฉง เดินนะคะว่องไว
เราก็มามองดูเรื่องการพูดถึงเรื่องมอญอพยพ นะคะ แล้วก็มันก็มีข้อมูลชัดเจนเลยนะคะทั้งอาจารย์นิธิก็เขียนใครๆก็เขียนเรื่องมอญอพยพเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ก็เข้ามาในสมัยอยุธยา และสมัยธนบุรีแล้วก็สมัยต้นรัตนโกสินทร์นะ มอญอพยพมาพอเรามาดูวัดอ้าวได้วิสุงก็ประมาณเนี้ยคือเขาคงมาอยู่ก่อนแล้วก็ได้วิสุงทีหลังนะฮะก็เกิดวัดขึ้น เพราะฉะนั้นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำแม่กลองทั้งหลายเนี่ยมีทั้งวัดสมัยอยุธยาสมัยธนบุรีแล้วก็สมัยต้นรัตนโกสินทร์จริงๆแล้วเราจะทำพิพิธภัณฑ์วัดม่วงครูก็เลยเจาะซะหน่อย ปรากฏว่าจริงๆเนี่ยวัดมอญทุกวัดมีคัมภีร์ อยู่ในวัดกันหมดเลย วัดม่วงเนี่ยก็ค่อนข้างมีเยอะเหมือนกันแต่ตอนนี้ครูอ่านคัมภีร์ไม่ออกเพราะคัมภีร์เนี่ยมันจะเป็นภาษามอญด้วยครูอ่านไม่ออกเพราะฉะนั้น ครูก็รอรุ่นพี่อยู่คนอยู่กรมศิลป์ก็อ่านออกแล้วก็รออาจารย์จวนนะคะซึ่งเป็น ปราชญ์ของแถววัดม่วงแหละนะคะอ่านออกครูก็ต้องรอเสร็จปรากฏว่า ก็เลยมาใช้ คัมภีร์ใบลานตัวนั้นนะเป็นตัวยืนยันเรื่องวัดม่วงว่าตั้งเมื่อไหร่นะฮะก็คือเขาจะบอกว่า จานเมื่อศักราช 1,000 เนี่ยนะคะปรากฏว่า อาจารย์จวนเครือวิทยาจารย์เนี่ยก็เป็นคนอ่านนะฮะซึ่งจริงๆศักราช 1,000 เนี่ยเมื่อเวลาคิดเป็นพ.ศ. ก็ประมาณ 2181 แสดงว่าวัดม่วงเนี่ย 2181 อยุธยาตอนปลายเนี่ยในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยก็มีวัดม่วงแล้วแสดงว่าชุมชนที่มอญที่วัดม่วงเนี่ยได้มาก่อน แล้วจริงๆแล้ว ชาวบ้านก็จะเล่าว่าชุมชนเนี่ยก็ตามพระมหาเถรคำช่องมาตอนที่พระนเรศวรเนี่ยเสด็จไป พม่าจะไปตีแต่ละตอนกลับก็เนี่ยก็มีการกวาดต้อนผู้คนมามอญมาด้วย เราก็เจาะตรงวัดม่วงนะคะว่า จริงๆแล้วมันก็เป็นลักษณะตัวแทนอย่างหนึ่งของชุมชนมอญเพราะชุมชนมอญเนี่ยเขาจะมีศาลประจำบ้านของเขาอย่างวัดม่วงนี่ก็มีนะคะศาล ศาลกลางหมู่บ้านเลยนะคะแล้ววัดที่สำคัญในชุมชนเนี่ยก็จะมีศาลประจำวัดอีกนะคะอันนี้เขาก็จะมีแล้วก็วัดส่วนใหญ่จะมีพระเจดีย์ด้วยนะ คนมอญที่เนี่ยเขาก็จะมีประเพณีนะคะ ที่เคร่งครัดในเรื่องพุทธศาสนามากนะโดยเฉพาะอย่างเช่นการบวชสมัยก่อนเนี่ยเวลาบวชเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบวช3 ปีแล้วพอบวชเนี่ยระหว่างบวชเขาก็จะเรียนภาษามอญด้วยเพราะฉะนั้นคนมอญที่เนี่ยก็ยังพูดมอญแล้วก็ยังใช้ภาษามอญอยู่สมัยก่อนนะคะแต่พอตอนหลังเนี่ยประมาณสัก 40-50 ปีแล้วเนี่ยการเรียนภาษามอญน้อยลง
คืออาจารย์สุภาพรเนี่ย คือ ขยันนะ ขยันมา หาข้อมูล แกก็ถามแกถามว่าถ้ามีพิธีกรรมอะไรต่างๆที่ดีอันนั้นก็โทรไป บอกด้วย ตาแกว่างแกมา แกมาถ่ายแกมันเข้าร่วม นั่นแหละพิธีกรรมต่างๆนะ
อาจารย์สุภาพรเขาก็ดีค่ะเขาจะคุยกับทุกคน เขาจะไม่เลือกใครทั้งนั้นคุยทุกคนเลย ชาวบ้านก็ชมกันนะไม่ใช่ จะไม่ชอบอาจารย์สุภาพรกันเกือบทุกคนในตำบลนะ รู้จักเขารู้จักอาจารย์สุภาพรมาเกือบทั้งตำบล เพราะว่ามาแล้วก็มาวันพระมางาน งานใหญ่ๆอาจารย์สุภาพรจะมาตลอด เก็บข้อมูลบ้างมาเที่ยวบ้างส่วนมากก็จะเก็บข้อมูล
ชาวบ้านเนี่ย มอญส่วนใหญ่บริเวณแถวนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะ อาชีพทำนา เพราะว่าทำนาถัดเข้ามาข้างในนะอาชีพทำนาของเขา แล้วพอว่างจากการทำนาเนี่ยเขาก็จะมีการทอผ้านะคะแล้วก็ผู้ชายก็จะทำจักสานนะคะการทอผ้าของเขาเขาก็ทอด้วยกี่กระตุกแบบโบราณเนี่ยเพิ่งมาเปลี่ยนแปลงตอนหลังเท่านั้นเองที่เป็นเครื่อง มากขึ้นอะไรเงี้ย แต่นี้องค์ความรู้ส่วนหนึ่งของครูเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ใน พิพิธภัณฑ์ นะคะไปจัดเป็นนิทรรศการพิพิธภัณฑ์ ยังมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสัก 2550 อะไรอย่างเงี้ยพิพิธภัณฑ์เริ่มซบเซานะคะแต่นี้ ศาสตราจารย์ที่คุณหญิงไขศรีศรีอรุณเนี่ยท่านก็ ให้ครูไปช่วย ฟื้นพิพิธภัณฑ์หน่อยครูก็เลย เข้าไป นะก็มีการทำโครงการจากคณะเนี่ยไปทั้งโครงการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมโครงการบริการวิชาการนะทำต่อเนื่องอยู่เกือบ10 ครั้งเหมือนกันนะ จริงๆแล้วก็คือมุ่งเน้นที่จะไป อบรมครูก่อนที่แรกอบรมครูด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้ครูทำประวัติศาสตร์ท้องถิ่นย่านนั้นฝึกทำแล้วก็ตอนหลังก็อบรมครูด้วยนักเรียนด้วยแล้วก็ชาวบ้านอบต.ด้วยอะไรด้วยเรื่องมัคคุเทศก์ แล้วก็พาไปดูงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มสนุกกันนะเราก็ไปทำเกือบทุกปีเหมือนกันนะคะก็มีอาจารย์ในภาควิชาอื่นอย่างเช่นอาจารย์รุ่งโรจน์อาจารย์พัชวีสิริอย่างเงี้ยไปนะอาจารย์ภูมิก็เคยไป อบรมอยู่แต่นี้พออบรมเสร็จก็บรรดาทั้งนักเรียนทั้งครูทั้งชาวบ้านนะบางทีก็ยังเชิญพระเข้ามาด้วยนะก็ทำให้หลายภาคส่วนเนี่ย ตื่นตัวแล้วก็หันมาให้ความสำคัญกับพิพิธภัณฑ์มากขึ้นจริงๆแล้ว พิพิธภัณฑ์หรืออะไรเนี่ยจะอยู่ได้ก็เพราะชุมชนนะฮะอันนี้
อาจารย์มาสอนให้แนะนำให้ทำงานวิจัยคนละเรื่องแล้วแต่สนใจนะคะว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไร ซึ่งทำให้มีเอกสาร มีการบันทึกเป็นเอกสารบอกเล่าเรื่องราวเก็บไว้ด้วยแล้วก็ทำให้โรงเรียนเนี่ยนำไปสร้างเป็นหลักสูตรทอผ้าก็มีนะคะหลักสูตรเกี่ยวกับมัคคุเทศก์ก็มีซึ่งมีการสืบทอดการเรียนการสอนมาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยการแนะนำของท่านอาจารย์อบรมมัคคุเทศก์เนี่ยอาจารย์ได้มาจัดทำให้ถึง5รุ่น 5รุ่นก็เป็นร้อย <laughs> ร้อยกว่าคนนะคะ
บางคนก็อบรมหลายครั้งเพราะว่ายิ่งอบรมมันก็ยิ่งได้เนี่ยฮะเราก็จะฝึกเราก็ใช้เด็กของโรงเรียนวัดม่วงซึ่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยเพราะมันสะดวกในการที่จะเดินมาเป็นมัคคุเทศก์หรืออะไรอย่างนี้นะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือ พอเราเข้าไปในช่วงหนึ่งเราจะเห็นว่าเรื่องอาหารมอญเนี่ยสำคัญนะคะ ก็ปกติเนี่ยอาหารมอญเนี่ยผู้ใหญ่สะอางท่านก็เคยจัดอยู่แล้วเวลาใครมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์แล้วก็อยากจะทานอาหารก็จะ จัดอาหารมอญให้แต่นี้เราก็เลยมองว่าอาหารมอญเนี่ยมันก็เป็นหลักอยู่แถมมอญลุ่มน้ำแม่กลองทำไงดี มีอยู่ปีหนึ่งครูก็เลยจัดเทศกาลอาหารมอญขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลย ก็คือ เป็นเทศกาลอาหารมอญ3ตำบลมอญติดๆกันตรงนั้นก็คือ บ้านม่วงแล้วก็ วัดมะขามตรงนั้นนะแล้วตรงข้ามก็คือวัดนครชุม มาร่วมกันจัดนะให้ชาวบ้านช่วยกัน ก็จัดเทศกาลอาหารมอญขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะแล้วหลังจากนั้นก็ มันก็จะมีการชุมชนก็จะจัด เทศกาลอาหารมอญขึ้นมาอยู่เป็นระยะจนทุกวันนี้ซึ่งก็ดีค่ะ อันหนึ่งที่ครูเห็นว่าสำคัญก็คือ ผ้ามอญทอมือ เพราะว่าที่วัดม่วงเนี่ยมันจะมีแหล่งทอผ้าอยู่ นะซึ่งจริงๆปกติชาวบ้านม่วงเขาจะทอผ้าที่บ้าน นะทอเป็นที่บ้านทอขายกันเองส่วนตัวบ้างอะไรบ้างใช้กันเองเป็นหลักนะแล้วก็ลวดลายก็เป็นแบบเดิมพอครูไปครูก็เห็น ว่าจริงๆแล้วที่วัดม่วงเนี่ยศูนย์ทอผ้าของเขาเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยทางอบต.ก็พยายามเข้ามาสนับสนุนแต่นี้ตอนหลังตอนที่ครูไปครูรู้สึกว่ามัน เหมือนเงียบๆซบเซาอ่ะครูก็เลยนึกในใจว่า เราพยายามส่งเสริมมั้งกระตุ้นให้มันฟื้นฟูขึ้นมากกว่านี้หน่อยมั้งแต่นี้ครูก็เลยพยายาม ให้เขาเนี่ย ไปดูงาน หลังจากนั้นเนี่ยครูก็เลยมองดูว่า สิ่งที่จะสนับสนุนเนี่ยก็คือ อีกอันหนึ่งก็คือ โครงการทำแหล่งเรียนรู้เพิ่ม ท่านคุณหญิงสายศรีศรีอรุณท่านก็กรุณาหางบมาแบบประหยัดหน่อยนะคะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ทำเป็นอาคารนะเป็นหอประชุมแล้วก็มีข้างล่างเป็น ที่ขายนะแล้วก็มีอาคารอีกหลังหนึ่งก็เป็นศูนย์ผ้ามอญทอมือและอาคารอีกอันหนึ่งก็เป็นห้องนิทรรศการผ้ามอญทอมือเพราะฉะนั้นคนก็เลยเริ่มตื่นตัวขึ้นเพราะเวลามาปุ๊บนะคะ คนก็จะมี ห้องนิทรรศการไปดูเป็นองค์ความรู้แล้วก็ไปดูที่โรงทอจริงๆเลยแล้วเขาก็สามารถสอนฝึกทอได้อะไรได้จะเรียนรู้ได้ ครูก็เป็นคนที่ไม่ใช่ชอบจะมาศึกษาวิชาการแล้วก็เอาวิชาการมาตั้งโต๊ะเฉยๆครูมีความรู้สึกว่ามันใช้ประโยชน์ได้ ทุกที่เลยที่ครูทำมานะครูคิดว่า อันเนี้ยมันทำให้ ชาวบ้านนะทุกภาคส่วนเนี่ยนะคะรวมทั้งวัดโรงเรียนแล้วก็ ทางอบต.ด้วยอะไรอย่างเงี้ยหันเข้ามาร่วมมือกันนะคะในการที่จะ พัฒนาชุมชนร่วมกันที่สำคัญก็คือรักท้องถิ่นภาคภูมิใจท้องถิ่นแล้วก็ ทำงานเพื่อชุมชน ร่วมมือกันเยอะขึ้นค่ะ